โอ้ยจะมันจะระเบิดไหมเนี่ย
ไม่ก็
แล้วพวกคุณมาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ก็นี่ไงมีหวานใจหรือยัง
ไม่เอาอะไม่อยากคบกับคนแบบเจ้าชู้อ่ะ
ผมไม่ได้เจ้าชู้ครับรักเดียวใจเดียว
แต่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนคุณแบบมาคุยกันไม่ใช่หรอ
อ่ะ รู้รู้ไหมว่าทำไมทำไมโลกถึงสร้างให้เรามีหูสองข้าง รู้ไหมครับรู้ที่มาไหมอ่ะไม่รู้ใช่ไหมล่ะผมจะเล่าให้ฟัง แปลกไหมทำไม ร่างกายของมนุษย์ถึงมีหูสองข้างมีรูจมูกสองรู มีมือสองมือมีตาสองตามีขาสองขา
เอามาคู่กันเหรอ
ผิดครับ ถ้าคุณมองว่าเอามาคู่กันนะผิดแล้ว แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหัวใจถึงมีอันเดียวเพราะเขาสอนให้ผมรักเดียวไง
หรอ อ๋อ
เบบี
หวานกรุบอารมณ์จ้า
ถ้ารักเดียวก็คือต้องรักคนรักเดียวไปเลยอะ
รักคุณคนเดียวไง
คนคนเดียว อ๋อ โอ้ยหูจะแตก
เบบี
นี่คือใครอ่ะ
คุณไงเบบีของผม
แยกกันไป ตั้งนาน คุยไปเพื่อใคร ฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอได้เพียงเท่านี้